สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาส่งงานเปลี่ยนระบบ CNG โรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น CNG จากโรงงาน Toyota เลยนะครับผมเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็น LPG กันนะครับสำหรับระบบเนี้ยค่อนข้างจะมีความยุ่งยากและซับซ้อนพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่า ตัว CNG โรงงานเนี่ยจะใช้กล่อง ECU เดียวกับกล่องเครื่องยนต์เลยนะครับ จะไม่ได้แบบว่า ยุคหนึ่งที่ติดจากโรงงานก็จริง แต่ว่ามีกล่องจากข้างนอกพ่วงเข้ามาแต่เนี้ยคือโรงงาน Toyota แท้เลยนะครับ คือกล่องตัวเนี้ยคุมแก๊สด้วย จะไม่ได้คุมแต่น้ำมันนะครับ ปัญหาเกิดเมื่อเรามาเปลี่ยนระบบนะครับจาก CNG เป็น LPG ปุ๊บเนี่ย ไฟ check engine รวนละ1นะครับผม2คือการตัดต่อสายไฟเนี่ยจะมีความยุ่งยากซับซ้อนกว่า พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็สามารถเคลียร์ได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปไปดูกันว่าไฟ check engine ไม่โชว์นะคันนี้ผมสามารถยกเลิกระบบ CNG ได้เต็ม 100% อาจจะเหลือตัวรูปประแจไว้นิดนึงนะครับแต่เอาออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นระบบที่เกี่ยวกับสวิตช์ นะฮะตัวนี้อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเป็นยุโรปแก๊สนะครับรุ่น Advance 32 นะครับดูสภาพห้องเครื่องโดยรวมมันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นสภาพหัวฉีดเดิมให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมหัวฉีดเดิมของ CNG เนี่ยเขาจะเข้าตรงนี้ นะครับ เราก็จะมีการ อุดให้นะครับตัวนี้แล้วก็เก็บตำแหน่งไว้ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ เพราะไม่ได้เปลี่ยน port ใหม่ทั้ง port จะใช้วิธีการตัดท่อแล้วก็ดามข้างในอุด ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งหัวฉีดแก๊สใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีด LPG ของ Hana นะครับผมมีการเจาะท่อร่วมใหม่นะครับ เพื่อให้ตำแหน่งการฉีดเนี่ยแม่นยำนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่ ดีและก็สูงสุดที่จะทำได้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับแคมรัดเราก็พยายามใช้เป็นแคมสปริงแล้วตอนนี้เปลี่ยนนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้แคมขัน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสปริงเพราะว่าระยะยาวเมื่อท่อยางตรงเนี้ยมันมีการทรุดตัวลงไปแคมมันจะบีบตาม มันจะทำให้รั่วยากกว่าเดิมนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแคมสปริงเกือบทั้งระบบนะครับ จุดที่เปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยนให้หมดเลย นะครับ ผมเนื้อสายแก๊สต่างๆนะครับ ที่ต่อเข้ามาตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบเซ็นเซอร์นะครับ อ่านแรงดันอ่านอุณหภูมิต่างๆนะครับ ตัวนี้หม้อต้มแก๊สนะครับ ใช้เป็นรุ่นโทมาเซตโตนะครับ AT09 Nordic ตัวนี้รองรับอยู่ 170 แรงม้านะครับ เพียงพอกับเครื่องรุ่นนี้นะครับผมต่อจากหม้อต้มไปปุ๊บก็จะเจอกรอง ตัวนี้เป็นอุลตร้า360 นะครับ จะเป็นกรองดักของเหลวที่ปะปนมากับไอแก๊สนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าไปทำลายหัวฉีด นะครับทำให้หัวฉีดมันหนืดมีปัญหาในอนาคต ได้นะครับ ห้องเครื่องโดยรวมก็จะประมาณนี้ นะครับผมไปดูถังนิดนึง ถังนะครับ ระบบ CNG เดิมเนี่ยเขาจะเป็นถังแคปซูลใหญ่ๆนะครับ ตามรูปนะครับ จะวางอยู่บนขาพวกนี้ นะครับ ทีเนี้ยลูกค้าเขาต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเราก็เลาะออกเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นถังโดนัท นี้นะครับ โดนัทตัวนี้ใส่อยู่ที่ 54 ลิตร นะครับผม มัลติวาลที่เราใช้ก็โทมาเซตโตนะครับ ตัวนี้ก็มาตรฐานอิตาลี ทนทานแน่นอนนะครับส่วนพวกเนี้ยเดี๋ยวอาจจะหาให้ลูกค้าเข้าไปหาวิธีเลาะออกเขาน่าจะมีอยู่ครับก็เลาะออกเพื่อจะได้วางของได้ หรือไม่ก็เอาแผ่นไม้วางไปได้เลย แล้วก็เว้าๆหน่อยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดก็สามารถใช้งานได้ ทางผมไม่มีเครื่องเลาะตัวนี้เลาะตะเข็บนะครับ ผมก็เลย ถอดให้ได้อย่างเดียว ไม่สามารถเลาะได้นะครับ ผม ตัวหัวเติมแก๊ส อยู่นี้ นี่นะครับหัวเติมแก๊ส แล้วก็มีกรองนะครับ ตัวกรองไอตัวกรองก่อนเข้าถัง นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้ามาในถังของเรา กรองในต้นทางนะครับ กรองพวกโลหะหนักนะครับ ผมก็สามารถช่วยได้ถ้าเราไปเจอแก๊สที่สกปรกนะครับ ก็สามารถ save ได้ส่วนหนึ่ง นะครับ ผม ไปดูโปรแกรมข้างในกันหน่อยนะครับ จะมีไฟ check engine ขึ้นในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับถ้าเป็นรุ่นที่มีระดับแก๊สนะครับ นี่อยู่นี่ CNG เห็นไหม CNG ขึ้นหน้าเรือนไมล์ตรงเนี้ย เวลาเราเปลี่ยนระบบนะครับจาก CNG มา LPG เนี่ย มันจะทำให้ไฟเครื่องขึ้นนะไฟ check engine ขึ้นเห็นไหมทีเนี้ยปัญหาเกิดนะครับ เพราะว่า เมื่อไฟเครื่องขึ้นเนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าเกิดปัญหาที่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ เราจึงต้องเคลียร์ระบบของ CNG ตรงเนี้ยออกไปจากกล่อง ECU ของรถนะครับ เพราะว่ารถรุ่นเนี้ย ECU ของรถมันคุม CNG ด้วย คือคุมทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลยนะครับ เวลาเราถอด NGV ออกนะไฟเครื่องมันจะโชว์แบบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะถอดด้วยวิธีไหนก็ตาม มันโชว์แน่นอน เพราะว่ามันใช้กล่องเดียวกันนะครับผม รุ่นที่มีสวิตช์โหมดแบบนี้นะ นี่ครับ อันนี้เราก็ถอด LPG ออกไปแล้ว นะครับ ทีนี้กลายเป็นว่าไฟเครื่องโชว์ เราจะมาแก้ตรงนี้นะครับ เราต้องไม่ให้โชว์นะครับ เพราะว่าถ้าไฟเครื่องโชว์เนี่ย เกิดวันใดวันหนึ่งรถมีระบบปัญหาอื่น นอกเหนือจากที่เราทำเกี่ยวกับแก๊สเนี่ย อาจจะเป็นอะไรสักอย่างเสีย มันขึ้นอยู่แล้วเราก็มันขึ้นเพิ่มมาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมมันมีดวงเดียวนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟที่มันขึ้นโชว์เนี่ยขึ้นโชว์อะไรบ้าง เอ๊ะ นะครับ อันนี้คือตัวที่ขึ้นโชว์มานะครับ โค้ดติดอยู่ 6 ตัวเลยนะครับ Fuel Temperature Sensor B ก็คือของแก๊สนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงดันมีปัญหาโค้ดอะไรก็ไม่รู้ EGR ได้อะไรไม่รู้เต็มเลยนะครับ เราต้องไปเคลียร์พวกนี้ออกให้หมด เพราะว่าถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเพิ่ม เราจะได้รู้ว่ารถเรากำลังมีปัญหาอยู่ เราจะได้ไม่เกิดความชะล่าใจนะครับ ไปเคลียร์กันเลย ตอนนี้นะครับเราก็เคลียร์ check engine ออกไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับผม นะครับ เราต้องเข้าไปปิดในตัวกล่องหลักเลยนะครับ ผมต้องเข้าโปรแกรมเข้าไปใช้การ <coughs> reflash ECU เข้าไปนะครับผมจะไม่ได้แบบเข้าไปปิดในระบบได้นะ ต้อง reflash นะครับแล้วเราก็มาดูกัน ว่า มันมีโค้ดเหลือหรือเปล่าเนี่ยผมอ่าน DCC เลย ปุ๊บ นี่เห็นไหม DTC ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ ตัวที่เกี่ยวข้อง นะครับผม อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับ ถ้ามีโค้ดตัวอื่นที่ Error ขึ้นมานะครับ ไฟ Check Engine ก็ยังขึ้นเหมือนเดิม เราปิดเฉพาะตัวที่จำเป็นไอตัว 6-7 ตัวเมื่อกี้นะครับ ที่มันเกี่ยวกับระบบ CNG เราก็ปิดทั้งหมด แต่อย่างที่บอกไปนะครับคือว่าตัวนี้มันจะปิดไม่ได้ เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับระบบ CNG ที่มัน ระบบมันไม่รู้นะครับ ว่าโดนถอดไปแล้วนะครับ ผมมันก็จะขึ้นให้ซ่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกจตัวนี้ก็จะขึ้นเต็มอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่สามารถเอาออกไปได้ ระดับน้ำมันใช้ได้เหมือนเดิม อื่นๆ ก็ที่เหลือก็จะเป็นใช้งานผ่านสวิตช์ตัวนี้เป็นเลเวลแทน แล้วก็เป็นตัวสั่งการระบบแก๊สแทน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานของการจัดการระบบ Altis CNG นะครับ ที่เป็นเครื่อง Dual VVT-i นะครับ ไม่ใช่เครื่องตัว ZZ นะครับ ตัวนั้นมันจะเป็นกล่องแยกออกมา แต่ถ้าเป็นตัว Dual เนี่ย เครื่องยนต์กับกล่องแก๊สเนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันเลย ใช้กล่องเดียวกันคุม 2 ระบบเลยนะครับ จะมาขึ้นเรือนใหม่แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนระบบก็ต้องมีการเข้าไปจัดการอะไรที่พิเศษมากกว่าปกตินิดหน่อย นะครับผม ในเคสนี้ก็จบงานไม่มีอะไรครับ รุ่นนี้เคยทำไปอยู่แล้วนะครับผม